PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ กบนอกกะลานะคะ รายการสารคดีความรู้ดูสนุกที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ 6 โมงเย็นทางช่อง PSI ค่ะ น้องๆ กบจูเนียร์เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ กับกิจกรรมกบจูเนียร์สัญจรปี 8 ค่ะ โดยพี่ๆทีมงานกบนอกกะลานะคะ ทุกฝ่ายทุกตำแหน่งก็จะไปสอนเทคนิคการผลิตสารคดีให้กับน้องๆ รวมไปจนถึงจุดประกายความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานแบบมืออาชีพ แล้วก็น้องๆจะได้พบกับรุ่นพี่กบจูเนียร์รุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญ คนดังในแวดวงสื่อสารมวลชนค่ะ แล้วก็ยังมีผู้ร่วมสนับสนุนโครงการด้วยนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้น้องๆกบจูเนียร์ภาคกลางเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ ไปพบกับพี่ๆกบนอกกะลาได้ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ และน้องๆก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการกบจูเนียร์ได้ทาง Facebook กบนอกกะลาค่ะ กบนอกกะลาในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาชีพ food stylist ค่ะ หรือว่านักตกแต่งอาหารนะคะ อาชีพที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในตอนนี้ค่ะ อาชีพนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่ในการตกแต่งอาหาร ถ้าเป็นอาหารจานบ้านๆนี้ก็จะมีการตกแต่งออกมาให้มีลักษณะที่หน้าตาน่ารับประทานนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่ารวมถึงหรูหราขึ้นมาในทันตาเห็นค่ะ อาชีพนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่กำลังเป็นกระแสได้รับความนิยมมาก เพราะว่าปัจจุบันนี้ ใครต่อใครนะคะ เวลาจะทานอาหารก็ชอบที่จะถ่ายรูปกันสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอาหารนะคะ ห้ามพลาดกับตอนนี้ค่ะ